เอฟ ซี เจออีกหนึ่งคลิปว่าไม่รู้ว่าดอกอะไรครับเนี่ยฮะช่วยบอกหน่อยครับ
เออ
มันจะเป็นคล้ายๆดอกไม้ป่านะ
นี่
เอฟ ซี
นี่ครับ นี่ครับกำลังตูมครับ นี่เป็นดอกแล้วครับ ดอกครับสีขาว อ่าเป็นสปอร์
ดอกอะไรครับ เอฟ ซี ช่วยบอกหน่อยครับ
อ่าไปบอกนะครับ ท่านจะได้ทราบ ทานได้
นี่ เอฟ ซี ชัดๆครับผม นะฮะ
นี่ครับกำลังตูมเลยครับนี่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 กำลังตูมครับ ไม้ป่า
เอฟ ซีเห็นอะไรครับดอกไม้ป่าไหมครับ
เป็นดอก แม่สวยนะกล้องเนาะ ทำตรงกลางหน่อยสิตรงกลางหน่อยสิสวย
มียางนะครับ เอฟ ซี มันเป็นยางด้วยนะฮะ ไม่รู้จะบอกมันเป็นเหมือนดอกไม้ครับผมสวยครับผมสวยมากเลย พื้นป่าหนองไม้นาเยอะฮะ ดอกสะบัดเฮ่เปล่า เอฟ ซี เยอะครับ ไป สวยมากครับ